บ่าวทีสวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบสอง นะครับพฤศจิกายน หกหกในสมาชิกซึ่งตรงกับวันพุธนะครับผมก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับประจำแล้วก็ขอสวัสดีนะครับพี่ๆน้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะสมาชิกนะครับเนาะก็ตามกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันพุธที่ ยี่สิบสอง ในสมาชิกนะครับเนาะนะครับก็เจอกับผมเป็นประจำในสมาชิกนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนาด้วยนะสมาชิกสำหรับวันนี้ก็มีสองแนวทางเนาะนะครับสำหรับ หลักๆเลยนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะอ่ะนะครับก็สู้กันต่อนะครับตามกันต่อนะปังกันต่อนะครับกับแนวทางฮานอยผมในสมาชิกนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาด แนวทางเด็ดๆและก็ปังๆจากบ่าวทีนะครับผมเนาะอันนี้เป็นแนวทางสูตรในสมาชิกนะครับเนาะนะครับ สำหรับ มีบางคอมเมนต์นะครับถามผมว่า บางทีมีสองช่องทางหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับพอไปเจออีก ยุดช่องหนึ่งนะครับเนาะเป็น แนวทางสถิตินะนะครับสำหรับช่องที่ใส่แว่นนะเป็นแนวทางสถิตินะขอชี้แจงกับพี่สมาชิกไว้ก่อนนะครับเนาะผมทำเป็นสองแนวทางนะแต่เป็นแนวทางสูตรกับแนวทางสถิติอันนี้เป็นแนวทางสูตรบางทีนี่เป็นแนวทางสูตรนะถ้าชื่นชอบแบบเป็นแนวทางสูตรก็ เป็นแนวทาง บ่าวทีนะนะครับถ้าเป็นแนวทางสถิติก็เป็นแนวทางพี่บ่าวนะพี่พี่สมาชิกห้ามงงนะครับเนาะ เป็นละคนละแนวทางกันนะคนละสูตรกันนะครับระหว่างจับตัวเลขกับสถิติจับตัวเลขกับแนวทางสูตรนะ นะครับ นะครับนะเข้าใจกันตามนี้นะสมาชิกห้ามงงนะครับสำหรับพี่สมาชิกให้ไปเจอ ช่องที่ผมใส่แว่นตานั่นแหละนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับถ้าแนวทางทางไหนเดินดีก็พี่สมาชิกก็เลือกตามตรงนั้นแล้วกันนะครับเนาะตามที่ตัวเลขนะนะครับอ่ะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอนะครับสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณากับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะ นะครับตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรในสมาชิกไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลอย่างใกล้ชิดในการรับชมเนาะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะนะครับวันนี้นะครับใครจะเข้าบ้านนะไปรอ ชมสายด่วนผมนะครับแล้วก็มาลุ้นเฮงลุ้นปังกันหน้าไลฟ์สดวันนี้เนาะนะครับทัก เอส ไอ ดี ไลน์ เอ ที เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ได้เลยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับ สิบเก้านาฬิกาเนาะวันนี้ จะหนักจะเต็มแน่นอนเด้อนะครับเนาะมาดูสรุปผลเมื่อวานเลยว่าเป็นอย่างไรนะสำหรับฮานอยเมื่อวานผมนะสมาชิกนะครับ อ่าเมื่อวานวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะนะครับผมให้สี่กับหกนะสลับตัวเด่นนะสี่กับหก หกกับสี่นะครับเนาะเป็นมัดรวมนะอันนี้สรุปผลเป็นมัดรวมนะสมาชิกนะเป็นมัดรวมนะนะครับมีน้อยกิจในพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะเทียบเคียงผลนะครับเนาะเมื่อวานนอยกาชาดออกอ่าเก้าสองศูนย์แปดห้านะสมาชิกนะครับเนาะเมื่อวานกาชาดนะอ่าประกาศผลกาชาดให้ด้วยนะครับอ่ะมาดูผลกันเลยนะว่าเป็นอย่างไรนะ อ่านอยกิจนะครับ อ่าสี่หกเก้านะนะครับสี่หกเก้าเจ็ดหนึ่งในมาชิกสี่หกเก้ามีไหมหกเก้านานเลยมาเลยในมาชิกนะครับโป๊ะเลยนะเมื่อวานนะนะครับ นี่เลยนะ นะครับ อ่าสี่หกเก้าไม่มีเนาะนะครับไม่สี่หกแปดหลุดไปหนึ่งแต้มนะสมาชิกนะครับเนาะ อ่ะตัวนี้นะหกเก้านะสมาชิก นี่เลยนะครับ โจะโจะนะครับ อ่านาจิตก็โจะเลยนะครับเนาะ นะครับ สี่หกเก้าผมให้สี่หกในนี้ไปอยู่ข้างหน้าเนาะสี่หกอยู่ข้างหน้านะครับอ่ะมานะ สี่หกเก้าก็มา จะว่าไปแล้วก็มาทางนี้นี่แล้วก็ในตัวเจาะเนาะนะครับแล้วเจ็ดหนึ่งไม่มานะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งไม่ลงนะครับเจาะไปหนึ่งรอบแล้วนะครับนากิจเนาะ หกเก้าเก้าหกตรงๆนะพี่ชิกนะครับ <coughs> นะครับแล้วก็พิเศษนะพิเศษอ่าห้าเจ็ดหกเจ็ดห้านะห้าเจ็ดหกมีไหมเจ็ดหกอ้าวเจ็ดหกมาอีกนะมาชิกนะมาในตัวกลับนะ นะครับหกเจ็ดเจ็ดหกมาในตัวกลับอีก นี่เลยนะนะครับชุดนี้ นะครับสองรอบเลยนะนะครับ สองรอบละสองรอบละ นี่เลยนะครับ ชุดนี้เนาะ โจโจอ่าแล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดห้าไม่ลงนะ อ่า เจ็ดห้าไม่ลงนะครับแล้วก็ปกตินะครับอ่าปกตินี้เก้าสี่แปดนะนะครับเก้าสี่แปดเจ็ดศูนย์นะผมให้สี่สามนะมาชิกนะครับผมให้หกสี่แปดนะนะครับถ้าพี่จะมาชิกคนไหนกลับหัวเก้าตัวนี้นะนะครับผมให้หกสี่แปดนะครับสี่หกแปดนะเข้ามาอ่า เก้าสี่แปดนะเนี่ยเข้ามาเก้าสี่แปดมีพี่สมาชิกนี่กลับหัวหกเป็นเก้านี่ได้สามตัวนะเมื่อวานนะพี่สมาชิกนะครับถ้ากลับหัวตัวนี้นะครับโชคดีเลยสามตัวเลยเมื่อวานนะ นะครับเพราะว่าเขาประกาศผลนะเก้าสี่แปดนะครับเนาะแต่ของผมมาผมเน้นให้สี่สามเนาะนะครับแต่ผมไม่มีใครไปแปลงสามเป็นแปดนะนะสลับในตัวเด่นเนาะเออสลับในตัวเน้นเนี่ยต้องระวังเลยนะสมาชิกสลับในตัวเน้นเนี่ยนะครับเฉพาะในตัวเน้นนะนะครับสมมติอ่าถ้าเกิดใครมีกำลังก็แปดเป็นสาม เจ็ดเป็นหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะนะครับหกเป็นเก้าอะไรประมาณนี้เฉพาะในตัวเน้นนะ นะครับ บางคนเนี่ยเขาอ่าเขาเรียกอะไรนะนะครับเทคนิคในการจับเลขของแต่ละคนนะนะครับ มาในตัวเด่นเนาะ นะครับสี่ สี่แปดไม่มีเนาะมาในตัวเด่นนะครับให้หกแปดนะครับอ่าแล้วก็เจ็ดศูนย์ไม่ลงนะปกติมาในตัวเด่นนะ แล้วก็ วี พี หกสี่หกหกศูนย์ในมาชิก วี พี หกสี่หกโอ้โหมาในตัวเด่นเลยนะ นะครับ หกสี่หกนะหกอ่าหกหามสี่เมื่อวานนะครับอ่านี่เลยนะ มาในตัวเด่นผมบอกอยู่นะเวลาจับในทางผมตัวเด่นนี่จับคู่ได้เลยนะนะครับ นะครับเมื่อเมื่อวานนี้สังเกตดูนะมาชิกแนวทางผมนี่ค่อนข้างจะมาในตรงนะนะครับ ค่อนข้างจะมาเจาะตรงนะนะครับ นะครับเจาะอ่า สี่ หกแล้วก็หกอ่าเด้งๆเลยนะ วี พี นะสมาชิกนะเนาะ วี พี นี่เด้งๆเลยหกศูนย์ไม่ได้จับเนาะนะครับ เนี่ยถ้าใส่ ตัวเด่นนี่เด้งๆเลยนะนะครับ นะหกสี่หก แต่ว่าจับสามตัวไม่เข้าเนาะนะครับสังเกตดูนะแนวทางผมเมื่อวานเนี่ยเจาะตรงหมดเลยเจ็ดอ๋อแต่กลับเหมือนกันเนาะหกเจ็ดกลับเนาะแต่ก็หกเก้าหกเก้าตรงแล้วก็สี่หกสี่หกเข้ามาในตัวเด่นเนาะนะครับอ่ะนะครับก็ทำเต็มที่แล้วสลับเมื่อวานนะสมาชิกนะครับเนาะก็มา อ่าหนึ่งสอง นะครับสามหน่อยเลยนะครับสลับตัวเด่นนะเมื่อวานก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยนั่นแหละแนวทางมีเข้ามีหลุดนะสมาชิกนะครับเนาะ นะครับคนอ่านให้แนวทางก็บางครั้งก็อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยพี่สมาชิกไปด้วยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าสายตากวาดไม่หมดนะครับอ่ะนะครับ วันนี้ก็ตามกันต่อเบิ้ลไม่ลงนะสมาชิกเมื่อวานเบิ้ลไม่ลงอ่ะไม่เป็นไรเนาะนะครับก็จะมาในชุดเจาะอยู่นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ตามกันต่อนะสมาชิกนะครับเนาะอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางนะชื่นชอบแค่ไว้จดไว้นะสมาชิกไม่ชอบก็ ชมเป็นแนวทางไปเด้อนะครับ ประกอบเป็นแนวทางไปคนลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเนาะ วันนี้มีแนวทางเลขธูปไอ้ไข่ให้ด้วยนะสำหรับใครชื่นชอบแนวทางเลขธูปไอ้ไข่นะครับ พี่ๆสมาชิกบางคนเข้าไปจับอ่าน้องนอยนะสำหรับแนวทางธูปไอ้ไข่นะเลือกไปแนวทางต่างประเทศนะโอ้โหแนวทางต่างประเทศนี่ ปังมากนะบางวันสำหรับแนวทางเลขธูปไอ้ไข่เช้ายันค่ำเลยนะสมาชิกยันดึกเลย นะครับ ฮานอย วัน นี้นะครับถ้าใครไม่อยากพลาดแนวทางธูปไอ้ไข่รอบเช้านะทักเข้าบ้านได้เลยเด้อนะครับ วันยี่สิบสอง ทับ อา เป็ดทับ เพราะผมจะผมส่งตอนเช้านะในบ้านผมจะส่งตอนเช้าๆเลยนะครับ อ่านี่เลยนะครับอ่ะ มาดูตัวเด่นผมนะให้มาเช็คนะครับเนาะในตัวเด่นนะ นะครับ เด่นนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะวันนี้ผมให้ตัวนี้นะนะครับ หกพี่น้องเลย หกกับเจ็ด เจ็ดกับหกวันนี้นะครับดูดิว่าจะลงไหมสำหรับวันนี้นะนะครับจะข้องใจในสูตรนะในสูตรอยู่นะครับดูดิ หกจะไหลไหมวันนี้นะหกระวังหกกับเก้าด้วยเลยนะครับแล้วก็สองตัวเด่นเด่นสองตัวเนาะ จับคู่เด่นสองตัว สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับ นะ ชุดแรกเลยเนาะ หกสี่นะ อ่า หกห้า หกแปดนะนะครับอ่า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะแล้วก็ อ่าเจ็ดสองนะนะนี่เลยนะครับเนาะอ่ะระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะครับอีกหนึ่งวันนะนะครับ หก หกกับ เจ็ด เจ็ดนะนี่เลยนะครับ อ่าวันนี้พี่น้องนะครับ ระวังเบิ้ลไว้หน่อยเด้อสำหรับวันนี้เมื่อวานเบิ้ลไม่ลงวันนี้ไม่แน่นะสมาชิกนะครับสำหรับในทางเบิ้ลนะถ้าชอบก็แคปไว้จดไว้นะครับ หรือจะดูแนวทางก่อนก็ได้เนาะนะครับอ่ะนะครับ มาดูในตัวเน้นผมเลยนะครับสำหรับอ่า แนวทางนะครับจับคู่เด่นสองตัวเนาะมีหก สี่ หก ห้า หก แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองนะสมาชิกนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเน้นให้เลยนะครับ อ่านี้เลยนะ หก แปด แปด หกนะสมาชิกกับ อ่า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะระวังหกกับเก้าด้วยนะชุดนี้อ่านี่เลยนะครับระวังหกกับเก้าด้วย นะครับ เฝ้าระวังหกกับเก้าด้วยนะสมาชิกนะเพราะบางครั้งเข้ามากลับหัวถ้าเกิดเข้ามาเนาะอันนี้สำหรับในทางเบิ้ลนะถ้าชื่นชอบในทางเบิ้ลก็ระวังไว้อีกนะครับเนาะเมื่อวานนี้ไม่ลงนะครับเมื่อวานนี้ ไม่ใช่พี่น้องนะเมื่อวานนี้แต่ให้ระวังเบิ้ลไว้นะครับแต่ไม่ลงนะวันนี้พี่น้องนะนะครับ ดูได้ว่าเบิ้ลจะลงไหมวันนี้ที่ชอบเบิ้ลก็พิจารณาถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะสำหรับทางเบิ้ลนะสมาชิกนะครับ นะครับอ่ะแล้วก็มาตามกันด้วยสามตัวเด่นเด่นสามตัวเนาะ อ่าสาม สามตัวเด่นนะ สามตัวเด่นสามตัวนะครับเนาะชุดแรกเลยศูนย์เจ็ดหนึ่งนะ <coughs> แล้วก็สี่หก ห้านะแล้วก็อ่าสองหก แปดนะสมาชิกนะครับนี่เลยสามตัวก็ สามชุดอีกเหมือนเดิมนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวขีดปากกาสีแดงให้ก่อนนะ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอย้อนอีกรอบหนึ่งนะสมาชิกสลับในทางฮานอยผมประจำวันที่ยี่สิบสองนะครับผมเนาะนะครับ พฤศจิกายนหกหกนะซึ่งตรงกับวันพุธนะวันนี้นะพี่มาชิกผมให้เจ็ดกับหก หก เจ็ดนะนะครับพี่น้องลงวันนี้อาจจะชอบแค่ไว้จดไว้นะสลับสายวิ่งสายรูดนะจับคู่ได้เลยนะผมไม่ได้จับคู่ให้นะในตัวเด่นนั่นเมื่อวานนี้ก็มาสี่หกในตัวเด่นเลยนะนะครับอ่ะวันนี้ก็เฝ้าระวังหกเองนะและสองตัวเด่นก็มีหก สี่ หก ห้า หก แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สองมาให้มาชิกนะครับผมเน้นให้หก แปดกับเจ็ด หนึ่งนะระวังหกกับเก้าด้วยชุดนี้นะครับ อ่าวันนี้ ระวังเบิ้ลไว้หน่อยนะแนวทางผมติดเบิ้ลนะวันนี้ได้มาเช็คนะครับเนาะนะครับหรือใครชื่นชอบก็เบิ้ลก็ระวังไว้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านสำหรับทางเบิ้ลเนาะหรือจะสังเกตดูแนวทางก่อนก็ดีเหมือนกันนะนะว่าเป็นอย่างไรสำหรับทางนี้เมื่อวานให้เบิ้ลก็ไม่ลงนะนะครับแล้วก็สามตัวเด่นก็มีศูนย์ เจ็ด หนึ่งแล้วก็สี่ หก ห้าแล้วก็สอง หก แปดนะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้สลับทางผมวันนี้เนาะนะครับ ก็ยังไงขอให้มาสองตัวสามตัวเลยเด้อพี่มาชิกสลับในทางวันนี้เนาะจะได้โชคดีปังๆกันไปไหนๆก็เดินดีแล้วขอให้เดินดีอีกนะครับสำหรับฮานอยวันนี้เนาะแล้วก็วันนี้ก็อย่าลืมนะครับไลฟ์สดสายด่วนลาวพัฒนานะ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับใครชื่นชอบแนวทาง ลาวพัฒนาในมาชิกนะครับมาเจอกันที่หน้าไลฟ์สดในมาชิกนะครับ สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะมาทักทายพูดคุยกันแล้วก็มาดูแนวทางกันว่าเป็นอย่างไรนะครับตัวไหนไหลไม่ไหลสลับแนวทางฮานอยเนาะแล้วก็มาวิเคราะห์กับลาวพัฒนาตอนนี้วันนี้ด้วยนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อนะครับใครจะเข้าบ้านรอก็ทัก ไอ ดี ไลน์ เอ ที เจ็ด เจ็ด แปด เก้าหรือใครจะไปรอ เข้าบ้านตรงหน้าไลฟ์สดก็ได้เหมือนกันนะครับเปิดประตูยินดีต้อนรับพี่ๆสมาชิกเข้าฟรีทุกคนเลยนะครับผมเนาะอ่ะนะครับวันนี้มีแนวทางที่ทูปไปไข่ด้วยนะครับใครที่ชอบก็ขอติดตามเนาะนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้บัตรที่ขอบคุณทุกการติดตามจากพี่สมาชิกนะครับขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับเนาะอ่านว่าจะใดบ่มองบอกควรและผิดพลาดประการใดในการให้แนวทางบัตรที่ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆไว้ด้วยกันละกันเนาะประกาศผลยังไงถือว่าทำเต็มที่ทุกๆแนวทางนะสำหรับแนวทางผมนะครับเดินตามสูตรตามแนวทางเนาะนะครับอ่ะมาเจอกับผมที่ต่อไปนะครับโชค ดีทุกคนเนาะช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อนะครับผมเนาะขอให้โชคดีกันนะครับไว้เจอกับผมที่ต่อไปขอบคุณทุกการติดตามอีกครั้งหนึ่งสวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to you. Come on. Shawty got the
Come on.